สวัสดีค่ะ บริษัท เค พี เอ็น Auto Thai นะคะ วันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะ จะมาพาลูกค้ามาดูมาชมล้อแม็กของทางร้านของเรานะคะ ว่ามีแบบไหนกันบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมนะคะ เรามาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ นอกจากเหตุผลในเรื่องของความสวยงามแล้ว การเปลี่ยนล้อแม็กยังมีผลโดยตรงต่อสมรรถนะในการขับขี่ของรถ เช่นอะไรบ้างคะน้องเพน
ค่ะ การยึดเกาะนะคะล้อรถเดิมนะคะ หรือว่าล้อแม็กติดรถนะคะ จะมีขนาดที่เล็กนะคะ แล้วก็มีขนาดหน้ากว้างที่แคบนะคะ เหมาะกับการขับขี่แบบประหยัดนะคะ แล้วก็ใช้ความเร็วไม่สูงมากนักนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบขับขี่แบบเร็วๆนะคะ แล้วก็เข้าโค้งแบบแรงๆนะคะล้อรถเดิมนะคะ อาจมีคุณสมบัติที่ไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องของลวดลายนะคะ ที่เรียบง่ายและดูธรรมดาจนเกินไปนะคะ ลูกค้าบางคนนะคะ อาจจะไม่ถูกใจในส่วนของตรงนี้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวพวกเราสองคนนะคะ จะพาลูกค้ามาชมล้อแม็กนะคะ ว่ามีแบบไหนขนาดไหนกันบ้างนะคะ มาดูค่ะ
ค่ะ มาเริ่มต้นที่วงแรกกันเลยนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กคอสมิกนะคะ ตัวนี้นะคะจะเหมาะสำหรับรถเก๋งนะคะ เป็นขนาด สิบห้าคูณเจ็ด สี่รูนะคะ แล้วก็มาดูวงต่อไปกันค่ะ วงต่อไปของเราก็คือ Cosmic Devil นะคะ จะเป็น สิบห้า สิบหกคูณแปด หกรูนะคะ เหมาะสำหรับสายบรรทุกนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ดูวงต่อไปกันค่ะ ตัวนี้ก็คอสมิกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้รถเก๋งใส่ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาด สิบเจ็ดคูณเจ็ดจุดห้า นะคะ จำนวน ห้า รูนะคะ สวยไหมคะ
ค่ะมาดูวงต่อไปกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็ก Atomic อาร์ เอ็กซ์ ไฟว์ นะคะ เป็นลายไทเทเนียมนะคะ ขนาด สิบแปดคูณเก้าจุดห้า ห้า รูนะคะ สวยงามมากเลยค่ะลูกค้า เหมาะสำหรับรถกระบะนะคะ ตัวนี้นะคะ สายซิ่งนะคะ ต้องจัดตัวนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวงต่อไปค่ะ วงนี้ก็จะเป็นคอสมิกเหมือนกันนะคะ คอสมิกอันนี้ตัวนี้ สิบแปดคูณแปดจุดห้า หก รูนะคะ สีแดงๆนะคะ ตัวนี้รถไม่แดงไม่มีแดงวิ่งนะคะ เราต้องจัดสีแดงๆไว้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ค่ะ ต่อไปก็มาดูสไตล์อเมริกันกันบ้างนะคะ แต่งสไตล์อเมริกันนะคะ ลูกค้าได้มาแต่งสไตล์อเมริกันไปกับทางร้านของเราหลายคันแล้วนะคะ ลูกค้าชื่นชอบในผลงานของ เค พี เอ็น มากเลยค่ะ รีบมาดูกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น ขนาด ยี่สิบคูณสิบ นะคะ หก รูค่ะ อี ที ลบยี่สิบสี่นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นขนาด ยี่สิบคูณสิบ นะคะ อี ที ลบสิบสอง ค่ะ เรามาดูวงนี้กันบ้างค่ะ วงนี้นะคะ ก็จะเป็นขนาด ยี่สิบคูณสิบ เหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะเป็น อี ที ลบสี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปก็จะมีวงสีแดงเช่นกันค่ะ ลายสไตล์อเมริกันก็มีสีแดงเหมือนกันนะคะ ต่อไปมาดูที่ ยี่สิบสอง คณะนะคะ ขนาด ยี่สิบสอง กันนะคะ ค่ะ สวยงามเลยค่ะ ยังมีอีกหลากหลายมากมายอีกหลากหลายรุ่นนะคะ แต่ที่เรานำมาก็ให้ลูกค้าดูนะ นิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่ามันมีแสงมาเข้านะคะ มันก็เลยไม่สวยนะคะ ลูกค้าคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทางบริษัท เค พี เอ็น ของเรานะคะ มีล้อแม็กให้เลือกหลากหลายขนาดหลากหลายรุ่นนะคะ ดังที่ได้เสนอลูกค้าไปแล้วนะคะ เค พี เอ็น อยู่ก่อนถึงธกสเขาพนมค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ
จะโทรมาสอบถามสำรองจองคิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เก้า แปด เก้า หนึ่ง ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราช่อง เค พี เอ็น Auto Thai ด้วยนะคะ เค พี เอ็น Auto Thai อย่างถูกใจราคาถูกจริง บ๊ายบายค่ะ